ซีดีธรรมบรรยายชุด ธรรมประจำวัย โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ ปยุตฺโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่เก้า จะอยู่หรือจะไป ในเมื่ออาชีพไม่เอื้อต่อธรรม บรรยายเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
อ่าท่านสารถิโต เตรียมจะถามอะไร ใช่ไหมจะถามเลยไหมหรือเอาไว้ก่อนแล้วแต่ ก็ว่าไปเรื่อยๆถ้าไม่มีใครถามอะไรผมก็คุยต่อไป ถามก็ได้ฮะอ่า
ก็ถามในตัวแทนของนวกะรุ่นนี้นะครับที่กำลังจะ
อ๋อ
มีหลายท่านที่จะลาสิกขาออกไป
อ่า
ทีนี้ก็ได้ประชุมกันว่าเออคำถามไหนที่มันจะสำคัญก็เลยมีคำถามหนึ่งว่าเออการที่จะออกไป ประกอบอาชีพต่อไปเนี่ยซึ่ง การงานในปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในระบบของกระแสทุนนิยมครับ
ครับ
ก็คือ บางทีบางครั้งเนี่ยเอ่อ งานของเราเนี่ย เราทำด้วยความสุจริต ในในตัวของงานในกรอบเล็กๆแต่ว่า เมื่อมองไปในกรอบใหญ่ๆแล้วเนี่ย มันทำร้ายคนอื่นบ้าง บางทีบางทีก็ไม่ทำร้าย
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นนะครับกรณีที่เอ่อสมมติว่าเป็นนักโฆษณา
ครับ
เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำโฆษณาให้บริษัทบุหรี่ แต่ว่าเขาก็เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่ง ครับก็มีสองอย่างให้เลือกก็คือก็ทำไป หรือไม่งั้นก็ ออก อืมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มันเลยนำมาสู่ความคิดที่ว่า ผิดนิดผิดหน่อยไม่เป็นไร หรือว่าถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวคนอื่นก็ทำอย่างเงี้ยครับในสังคมตอนนี้
ครับ
อันนี้ก็เลยอยากได้ ว่าเราควรจะทำท่าทีอย่างไรกับการจะออกไปประกอบอาชีพสำหรับนวกะครับ
ก็โมทนาคำถามดี ในแต่ละรุ่นละรุ่นก็มักจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ท่านจะลาสิกขาไปกลับคืนไปสู่เพศคฤหัสถ์ จะต้องไปอยู่ในท่ามกลาง โลกที่มันเป็นอย่างนี้ อย่างน้อยก็ต้องไปประกอบการงานอาชีพ ก็จะทำงานทำการอะไรอย่างไร แล้วก็จะเผชิญกับเรื่องของ สภาพแวดล้อม กิจการต่างๆกระแสของโลกอะไรเนี่ยอย่างไง ก็คำถามก็ อยู่ในแนวเนี้ยแต่วันนี้จะเจาะมาก เจาะในเรื่องของตัวที่ เป็นปัญหาของยุคสมัย ว่าเราไปอยู่ในท่ามกลางโลก เวลานี้มีปัญหาเรื่อง ด้านหนึ่งก็ เหมือนกับเป็นการรัดเอารัดเอาเปรียบกันด้วยนะซึ่งเป็นโลกของธุรกิจ ที่แสวงหาผลประโยชน์ให้มากที่สุดจนมีคำว่า กำไรสูงสุดใช่ไหมก็ทำไงก็ตามให้ได้กำไรสูงสุด เมื่อตั้งเป้าอย่างนี้ซึ่งเป็นเป้าทางเรื่องของผลประโยชน์ มันก็ทำให้แสวงหาวิธีการที่ จะให้ได้มาซึ่งกำไรสูงสุดนั้น นี่ถ้าเราไม่ได้ จำกัด วิธีการไว้ว่าวิธีการนั้นจะต้องชอบธรรมและที่ว่าชอบธรรมนั้นคืออย่างไรแค่ไหน มันก็เลย ทำให้มีทางที่จะเกิดการเบียดเบียนได้มาก นี่ ก็อยู่ที่ว่า บุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้นำนั้นจะมีแนวคิดอย่างไรแล้วก็มีกรอบ ในทางสังคมที่จะมาช่วยทีนี้ถ้าสังคมนี้ ไม่มีแนวคิด ในด้านของตัวดุล เช่นในฝ่ายธรรมะมาช่วย ดึงไว้บ้าง หรือว่าถ่วงไว้บ้างเนี่ยมันก็จะไปสุดโต่งหาผลประโยชน์อย่างเดียว กำไรสูงสุดก็กลายเป็นการเอารัดเอาเปรียบและเบียดเบียนผู้อื่น นั่นก็เป็นปัญหามากทีนี้ถ้าเรา เป็นบุคคลเท่านั้นเราก็ ไม่มีกำลังพอที่จะไปแก้ไขอะไร เราก็ออกไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้น กระแสที่ใหญ่นี่เราก็ฝืนไม่ไหวใช่ไหม แล้วเราจะทำยังไงก็เราก็ต้องว่าเป็นขั้นๆคือ เราก็ต้อง หนึ่งก็เราก็มีหลักของเราอยู่ เรามีความตระหนัก มีความสำนึกในเรื่องนี้ อย่างน้อยว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้สนับสนุน แนวคิดที่ว่า จะมุ่งเพียงเพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดหรือกำไรสูงสุด โดยไม่คำนึงถึงธรรมะหรือความถูกต้องชอบธรรม แต่เรายัง ต้องการให้มีธรรมะแต่เราก็รู้ตัวอยู่ว่าสภาพแวดล้อม หรือสังคมเนี่ย มันไม่เอื้ออำนวย เราก็ทำเท่าที่ได้ในขั้นต้นก่อน คือตามมาตรฐานที่สังคมวางไว้ขั้นที่หนึ่ง เช่นว่ากฎหมาย ถือว่าแค่นี้ชอบธรรมใช่ไหม เอ้าเราให้ไม่ผิดในขั้นนี้ก่อน ต่อไป ก็คือ เราก็มาค่อยหาทางว่าเออ เท่าที่เรามีกำลังเนี่ย เราจะ ทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้ ได้ เดินหน้าไปในทางที่ดีเช่นว่า จะถ่วงดุล หรือว่าแม้แต่เอาไอ้กระแส หรือกิจการที่มัน เราพอมองเห็นว่าในวงกว้างหรือลึกซึ้งซับซ้อนไปเนี่ยมันมีผลเสีย เรากลับหาประโยชน์จากมันในทางที่ให้เกิดคุณค่าในทางธรรมได้ เนี่ยอันนี้เราก็ต้องคิดเหมือนกันก็นี่ก็เป็นวิธีการที่ว่า ไอ้นั่นน่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนัก แต่เมื่อเรายังต้องเกี่ยวข้องกับมันเนี่ย เราหาทางทำให้มันเกิดคุณค่าเป็นประโยชน์ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง แล้วในสังคมปัจจุบันน่าจะต้องใช้วิธีนี้เยอะอยู่ มันมันจำเป็นอ่ะ คือมันก็เป็นวิธีการขั้นต้นด้วยนะในการที่จะ เปลี่ยนกระแสหรือ โน้มน้อมกระแส ให้มันเบนไปได้ ไม่งั้นเราก็ไปเป็นตัวซ้ำเติม เราไม่ไปให้แรงเสริมไอ้กระแสนั้น แต่เราพยายามว่าเอาขั้นที่หนึ่ง เราเอากระแสที่มันไม่ดีเนี่ย เอามาใช้ในทางที่ดีเนี่ย ก็เหมือนอย่างแม้แต่ในสมัยพุทธกาลบางทีเขา ก็ได้เงินได้ทองมากมายเนี่ยจากอาชีพหรือวิธีหาเงินในสมัยนั้น ซึ่งก็เป็นธรรมดา ถ้ามองกว้างๆแล้ว ในการที่หาให้ได้มาเนี่ย มันต้องมีแง่มีมุมที่ว่า เมื่อคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งก็อาจจะอดใช่ไหมมันก็มีการที่ โดยอ้อมโดยไม่รู้ตัวอาจจะมีการทำให้ผู้อื่นสูญเสียหรือเบียดเบียนโดยไม่รู้ตัวเนี่ย พวกที่มีปัญญาอย่างนี้แต่ว่ามีจุดหมายในทางธรรมะแกตระหนัก แกก็แทนที่จะเอาเงินนั้นไปใช้ในทางเสียหายสนองความโลภของตัวเองมาบำรุงบำเรอหรือว่าเอามาสนองไอ้มานะความยิ่งใหญ่อะไรพวกนี้หรือไปข่มเหงเบียดเบียนคนอื่น ก็เลยเอาเงินเอาทองเอาทรัพย์นั้นน่ะมาใช้ทำประโยชน์เนี่ยมาสงเคราะห์ผู้คนต่างๆมากมายก็กลับได้ประโยชน์ ก็กลายเป็นว่า เอาละมันอาจจะมีแง่ที่ มันไม่ดีบ้าง แม้จะไม่ชัดเจนแต่เรามองเห็นว่าโดยกลไกทางสังคมหรือโดยระบบของมันเนี่ยมันมีทางเอื้ออำนวยในทางที่เสียหายอย่างนั้นได้ เราก็เอามาใช้ในทางที่ดีซะนะ ก็อย่างนี้รวมแล้วก็มีได้หลายอย่างนะหนึ่งก็อาศัยระบบที่แม้จะ ไม่สู้ชอบธรรมนั้นมากนักนั้นนะ แล้วเอาไอ้ ผลประโยชน์จากมันเนี่ยมาใช้ในทางที่ดี นะกลับในทางตรงข้าม สองก็เมื่อเรามีกำลังมากขึ้น เราก็พยายามหาทางค่อยๆแก้ไข ไอ้ตัวระบบกระบวนการนี้ให้มันมีความเป็นธรรมชอบธรรมมากขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็สามลึกซึ้งเข้าไปก็จะเป็นแนวคิดเลยก็จะต้องค่อยๆที่จะ ให้ความรู้ความเข้าใจ สร้างความคิดหรือแนวความคิดร่วม ความเห็นชอบร่วมกันที่เรียกว่าทิฏฐิเนี่ยให้มันเข้าแนวทางที่ถูกต้องสร้างแนวคิดที่ถูกต้องเพราะว่าอันนี้เมื่อสังคมเนี่ยมันแปรปรวนไปนานแล้วเนี่ยคนก็จะมีทิฏฐิคือความเข้าใจหรือแนวคิดที่ผิดไปเลยเห็นว่าอย่างเนี้ยถูกต้องดีแล้ว เราก็จะต้องแก้ไขโดยให้รู้ว่า ให้เขามีปัญญาที่จะมองเห็นว่ามันมีผลเสียอย่างไรนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นระดับปัญญาเลย นั้นถ้าว่าตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยพระองค์ก็พูดตรัสถึงเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยโดยแยกแม้จะเราจะเอาหลักนี้มาใช้ก็ได้ หนึ่ง การแสวงหาหรือการให้ได้มาซึ่งทรัพย์ หรือผลประโยชน์นั้น ชอบธรรมไหมนะ ไม่ข่มเหงรังแกเบียดเบียนผู้อื่นอย่างน้อยก็เริ่มต้นก็ถูกกฎหมายเป็นต้นนะ แล้วก็ค่อยๆว่าไปลึกซึ้งอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะทำได้แค่ไหนเราก็ว่าไปเป็นระดับ ก็เอาไปว่าการได้มาเนี่ยเราก็ตรวจดูได้ว่าเออการได้มาของเรานี่ถูกต้องชอบธรรม นะไม่เบียดเบียนผู้อื่น การเบียดเบียนก็มองได้หลายชั้นนะเราก็เอาแค่ระดับตื้นที่สุดก่อน ว่าโดยหลักทั่วไปเช่นการยอมรับของสังคมโดยกฎหมายเป็นต้นเนี่ยเอาละแค่นี้ก่อน ถ้าเราทำได้ลึกซึ้งกว่านั้นเราก็ค่อยๆ ก้าวต่อไปอันนี้ไม่ใช่ว่า ปุ๊บปั๊บได้ทันทีต้องเป็นการพัฒนาหรือก้าวอย่างค่อยเป็นค่อยไป ก็เป็นขั้นตอนเอาแต่ว่าเอาหลักการใหญ่ก่อนว่าหนึ่งการได้มา ว่าได้มาโดยสุจริตชอบธรรม สอง การเก็บรักษา การเก็บรักษานี่เราก็เก็บรักษาโดยวิธีการชอบธรรม ไม่ใช่มุ่งเพียงเพื่อ เก็บไว้ให้ตัวมีมากมาย โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายอะไรอยากจะมีโดยหวงแหนเฉยๆเนี่ยไม่ไว้ให้มีมากๆบางคนเป็นอย่างนั้นนะสักแต่ว่ามีตัวเลขมากๆโดยไม่คำนึงว่ามันจะเกิดผลเสียอะไรแม้แต่สังคมหรือต่อประเทศชาติบางคนนี่เก็บมากเกินไปเนี่ยแล้วทำให้ ทรัพย์เนี่ย เสียหายกับส่วนรวมใช่ไหม แม้แต่แค่ไม่หมุนเวียนอะไรเงี้ยนะ อ้าว ก็รักษาโดยชอบธรรมก็เราก็ไม่ประมาทในการเก็บรักษาเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราด้วย แล้วก็ต่อไป สามก็การใช้จ่ายเนี่ยดูที่การใช้จ่าย ว่าเราใช้จ่ายเนี่ย ใช้จ่ายหนึ่ง ถ้าไม่ใช้จ่ายเลยแสดงว่าไม่มีไม่ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของการมีเงิน ก็เงินทองมันมีไว้เพื่อจะเอามาใช้จ่าย เพื่อเลี้ยงชีวิตตนเพื่อจะช่วยเหลือผู้คนให้อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขอะไรทำการสร้างสรรค์ต่างๆทรัพย์มันเป็นปัจจัยเนี่ยเพื่อจะมาช่วย ในการสร้างสรรค์หรือว่าแม้แต่เป็นอยู่ได้ดี เนี่ยเลี้ยงชีวิตได้ก็ยังดีเลย เพราะนั้นก็การใช้จ่ายก็ ไม่ใช่ว่า หวงแหนไว้เฉยๆไม่ใช้จ่ายนะท่านจะมีเรื่องของ ประวัติเรื่องราวตัวอย่างเศรษฐีขี้เหนียวอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมดนะท่านเล่าไว้เพื่อจะเป็นบทเรียนสอนอย่างเศรษฐีขี้เหนียวขนาด ว่าตัวเองนี่รวยเหลือเลยเหลือเกินแต่ไม่ยอมกิน ใช่ไหมไม่ยอมใช้จ่ายตัวเองก็ไม่มีความสุข แม้จะมีทรัพย์มากมายถ้าท่านไม่เอาด้วยท่านก็จะมีเรื่องสอนไว้เยอะแยะ ก็รู้จักใช้จ่ายทีนี้ใช้จ่ายมันก็ต้องมีวัตถุประสงค์ ใช้จ่ายเลี้ยงตัว เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงคนในความดูแลรับผิดชอบให้เป็นสุขนะ ก็พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าครอบครัวเนี่ยก็ต้องให้เขามีความสุข แล้วก็กว้างออกไปคนที่เราเกี่ยวข้อง ก็ดูแลแล้วก็ต่อไปก็ไปช่วยเหลือผู้คนบำเพ็ญประโยชน์ทำบุญท่านใช้คำว่าทำบุญก็คือทำความดีต่างๆทำประโยชน์ให้แก่สังคม นะฮะนี่ก็เป็นการใช้จ่ายก็ขยายไปตามกำลัง นี่ไอ้ข้อนี้จะมาช่วยแก้ไอ้ตัวอื่นได้แม้ระบบของสังคมเนี่ย มันไม่ดีเราต้องอยู่ในระบบนั้นนะ ทางที่เราจะแก้ได้ขั้นที่หนึ่งก็คือถ้าเรามีกำลังแล้วเราหาทรัพย์ได้มากเนี่ย เราเอามาแก้อันเนี้ยเรารู้ว่าไอ้ระบบเนี้ยมันไปมีจุดอ่อนมีข้อเสียเช่นไปเบียดเบียนคนประเภทนั้นกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยนะ เรามีทรัพย์ขึ้นมาเราก็จะได้โอกาสที่จะเอาทรัพย์เนี่ยไปช่วยเกื้อหนุนแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วย นี่ก็คือเป็นแบบชดเชยในทางแก้ปัญหา นะไม่ใช่ไปมัวว่า ต้องรอเราก็เลยทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม อ้าว นี่นี่เรียกว่าสามแล้วใช่ไหมนะการใช้จ่าย แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็ข้อสำคัญก็ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คือการวางใจต่อ ทรัพย์ ต่อผลประโยชน์เหล่านั้น อันนี้ก็สำคัญมาก คือคนจำนวนมากเนี่ยก็มีปัญหาว่า เมื่อตัวเองมีทรัพย์ได้ทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์แล้วมันก็มีความยึดติดผูกพัน เป็นวิสัยของปุถุชน ความยึดติดผูกพัน แล้วก็จากความยึดติดผูกพันเนี่ยก็จะมีเกิดความทุกข์ เกิดความ หวงแหน หวงแหนนั่นก็หนึ่งแล้วก็ห่วง ห่วงใยจะไปไหนแต่ใจไม่สบายเป็นทุกข์เพราะเรื่องทรัพย์ มันจะ ขาดไปมันจะ ลดลงไปนะอะไรมันจะพร่องลงไปแล้วก็แล้วแต่มันก็ทุกข์ไปหมดเลยมันหวงมันห่วงนะไปไหนแต่อะไรก็กลัวเกรงว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็อยู่ที่ว่ามีสมดุลระหว่างข้อที่สองการเก็บรักษา ก็เราก็ต้องไม่ประมาทจัดเก็บรักษาวางระบบให้ดีเมื่อวางระบบให้ดีแล้วก็เราก็บอกว่าเออวางใจได้เราก็ต้องทำใจให้เป็นอิสระ นี่ก็เมื่อใช้จ่ายก็หลายคนก็จะหวงแหนหรือเสียดายว่าเงินจะลดจะลดอะไรเงี้ยนะ นี่ถ้าคนที่มีจิตใจถูกต้องก็เป็นอิสระรู้ความมุ่งหมายของการมีทรัพย์การหาทรัพย์เราหามามาทรัพย์มีเพื่ออะไรมันก็แล้วแต่เอาธรรมะมามีเยอะแยะนี่ ทรัพย์มันก็เป็นวัตถุเป็นของนอกกายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดตัวเราแล้วมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่ตามอยู่กับเราตลอดไปหรอกรู้จักว่าเราสร้างมันมาก็เพื่อเอามาใช้ทำประโยชน์แล้วทำประโยชน์ยังไงถ้าทำประโยชน์ไปแล้วสมความมุ่งหมายอย่าไปเสียดายมันเลยเนี่ย แล้วก็ถึงถ้าหากว่าเราพยายามใช้ใช้มาแล้วระหว่างนั้นมันเกิดสูญหายไป เราก็เอาข้อที่สองเราพยายามเก็บรักษาด้วยความไม่ประมาทแล้วนี่ แต่มันมีอันเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นมีอันเป็นไป ก็ต้องยอมรับความจริงเนี่ยก็ตัดใจได้ไม่ ไม่มัวไปทุกข์เพราะมันเนี่ย ก็คือถ้ามีทรัพย์ขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องไปทุกข์เพราะทรัพย์ ถ้าไปทุกข์เพราะทรัพย์ก็แสดงว่าเป็นคนที่ ถ้าว่าโดยเหตุผลที่แท้แล้วก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมก็เรื่องอะไรทรัพย์ตัวเองเดิมก็ไม่ได้มีแล้วเกิดมีทรัพย์ขึ้นมาแล้วทุกข์เพราะทรัพย์ ถูกไหมมันเรื่องอะไรล่ะใช่ไหมตัวเองเดิมไม่ได้มีทุกข์เลยมีทรัพย์ขึ้นมาแล้วเกิดทุกข์นี่แสดงว่าโดยหลักธรรมชาติมันผิด ฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจ ก็ทำใจให้เป็นอิสระก็เรียกว่าเป็นนายเหนือทรัพย์ไม่ใช่เป็นทาสของทรัพย์ นะถ้าหากว่าเราไปมีทุกข์เพราะทรัพย์ก็แสดงว่าเราเป็นทาสของทรัพย์ เราก็ต้องเป็นนายของทรัพย์ เราก็เป็นอิสระก็คือเป็นนายก็คือใช้มัน ใช้ทำประโยชน์แต่ว่าไม่ใช่ไปเป็นทาสแล้วก็เลยเกิดความทุกข์เพราะมันนะ เราก็มีจิตใจเป็นอิสระ ตอนนี้ท่านเรียกว่ามีนิสรณปัญญาปัญญาที่จะไถ่ถอนตนให้พ้นจาก ทุกข์ได้นะพ้นจากความยึดติดเป็นอิสระนั่นเองนะ ก็มีสี่ขั้นตอนนะนี่การปฏิบัติต่อเรื่องทรัพย์ แล้วเราก็เอาหลักนี้มาประยุกต์ใช้ พอจะเห็นทางไหมฮะ นิดหน่อยนะยังไม่ชัดจุดไหนช่วย ช่วยแย้งด้วยนะช่วยจี้ด้วย
อย่างนี้ถ้าเกิดเออ เป็นบริษัทเบียร์
อ่า
ที่ เอ่อขายเบียร์ครับแล้วก็เอาเงินมา
อ่า
ช่วยสังคม
ครับ
อย่างนี้นี่ถือว่าพอใช้ได้ไหมครับ
พอใช้ได้หรือไม่พอใช้ได้ท่านไม่พูดแต่หมายความว่ามีส่วนดี มีส่วนดีคือหมายความเราเทียบไปตามข้อเท็จจริงท่านใช้คำว่าส่วนเสียแค่ไหน ส่วนดีมีแค่ไหน แล้วก็ว่าไปไอ้ส่วนเสียก็ต้องยอมรับว่าเป็นส่วนเสียไอ้ส่วนดีก็บอกว่าส่วนดี เออคนนี้ ท่านก็แยกไปสินะท่านถึงจะแยกไอ้กามโภคีสิบ คนที่ยังแสวงบริโภคกามอยู่ก็หมายความยังอยู่ในโลก ของทรัพย์ธุรกิจเรื่องของกามเนี่ยการหาความสุขแบบชาวโลก ก็บางคนก็ท่านก็ให้คะแนนเลยนะ แต่ว่าเอ้า ดูการแสวงหา แล้วก็ให้คะแนนการแสวงหาใช่ไหมแล้วก็ดูที่การเก็บรักษาดูที่การใช้จ่าย แล้วก็ดูที่การวางจิตใจดูเป็นข้อๆแล้วก็ให้คะแนนเป็นข้อๆว่าได้คะแนนอันนี้หนึ่งได้คะแนนอันนี้หนึ่งเสียคะแนนอันนี้หนึ่งนั่นเนี่ยแล้วก็ว่าไปตามคะแนนที่ได้ที่เสียไม่มาตัดสิน ไม่หักกลบลบกัน วิธีของท่านท่านไม่หักกลบลบกันหรอก ไม่ใช่พอบอกว่าเอออย่างนี้ก็เป็นคนดีอะไรท่านว่าท่านก็บอกไปตรงๆไอ้ คุณนี่มีข้อเสียในแง่นี้นะ แล้วก็มีแง่ดีในแง่นี้ ก็หมายความว่าถ้าเขาขายเบียร์ใช่ไหม เขาไปทำแง่นี้ก็เราก็บอกแง่เสีย เนี่ยเบียดเบียนทำให้คนนี่ลุ่มหลงหรือว่าทำให้เสียสุขภาพหรือว่าทำให้สังคมลุ่มหลงหรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็ในแง่ดีก็มีในแง่นี้ไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างเดียวก็ยังมีการให้บ้าง แล้วเราก็ต้องดูไปอีกแม้แต่การให้นั้นเอาเจตนาดีไหมเจตนาเพื่อ แก้ชื่อเสียงบ้างเหรอนะอย่างนี้ก็เรียกว่ายังเจตนาไม่ดีแท้อะไรก็ต้องแยกแยะไปอีกไม่ใช่ว่าพอให้แล้วก็ใช้ได้หมด ก็ต้องดูว่าเออให้เนี่ยให้ได้บริสุทธิ์ใจหรือให้บริไม่บริสุทธิ์ใจการให้นั้นเป็นประโยชน์ เป็นโทษอะไรแค่ไหนบางคนนะให้แล้วเป็นโทษก็มีเชื่อไหม นะเพราะฉะนั้นอย่าไป ตัดสินปุ๊บปั๊บ ทีนี้มันก็เลยไปอยู่ที่เจตนา ใช่ว่าอ้าวเขาทำธุรกิจอันเนี้ย เสร็จแล้วเขาก็ มีจิตใจอ่าคนหนึ่งอาจจะมีจิตใจบอกว่าเอ้ยเราทำอันนี้ไม่ดีโลกเขาติเตียนเนี่ย เราจะต้องแก้ชื่อเสียงให้คนเห็นว่าเรานี่ใจบุญนะ ทำดีทำเดินนะอย่างนี้ก็เอามา แสดงให้ปรากฏบางทีต้องพยายามโฆษณาเวลาจะให้จะบริจาคอะไรสักทีต้องเอาทีวีมาเยอะๆ ระดม ถ่ายภาพกันไปใช่ไหมจะได้ออกอืมนี่อย่างหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งก็คิดในแง่ว่า เออเรานี่ทำไอ้สิ่งนี้นี่มันมีโทษต่อชีวิตสังคมนะ เราควรจะต้องทำความดีให้มากเพราะนั้นเราจะเอาทรัพย์นี้ไปช่วยเหลือผู้คนอะไรอะไรตอนนี้ก็ไม่คิดว่า จะได้ชื่อเสียงจากนี้หรือไม่นะก็คิดโดยอย่างนี้ก็ถือว่าบริสุทธิ์ใจใช่ไหม เราก็จะเห็นว่าอันที่หนึ่งกับที่สองต่างกันไหมฮะ ต่างใช่ไหมเนี่ยนี่เราก็ต้องมาดูด้วยว่าเออถ้าทำด้วยจิตใจที่มองเห็น ประโยชน์ สิ่งที่ดีงามด้วยความมุ่งหมายที่ดีงามแท้จริงเป็นกุศลอย่างนี้ก็เออก็เป็นความดีแท้ใช่ไหมก็ต้องว่ากันไปเป็นขั้นๆพอจะเห็นไหม นี่เราก็เนี่ยก็ถ้าเราเป็นเป็นตัวบุคคลที่อยู่ในระบบ หรือในองค์กรนั้น เราเป็นตัวเล็กๆเราทำอะไรไม่ได้มาก เราก็ต้องมาคิดว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้องยังอยู่ในระบบนี้หรือองค์กรนี้หรือกิจการนี้ อ้าวเมื่อเรายังจำเป็น เราก็หาทางให้มันมีโทษน้อยที่สุดและให้มีประโยชน์ให้มีคุณ ฝ่ายคุณเนี่ยมากที่สุดเท่าที่ทำได้ ตั้งหลักไว้อย่างนี้ก่อนแล้วทีนี้ก็คิดสิใช่ไหมหลักการเรามีอย่างนี้แล้วเราให้เราอยู่ในระบบหรือกิจการที่มีผลเสีย แต่เราจะต้องพยายามให้มีผลเสียหรือโทษน้อยที่สุด และเราก็จะหาทางชดเชยให้มีทางที่ดีที่มากที่สุด พอตั้งหลักนี้แล้วก็มีทางแหละเริ่ม พอตั้งเจตนาตั้งเป้าหมายก็คิดหาทางที่จะทำให้มันดี อย่างน้อยมันก็ไม่เสียหมด นี่ถ้าเราจะคิดมากกว่านั้นก็เออเราตราบใดที่อยู่ในกิจการแบบนี้นี่เราไม่มีทางเลี่ยงที่เราจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำสิ่งที่เสียหายนั้นเราเลี่ยงดีกว่าออกไปเลย <laughs> ใช่ไหมถ้าเราหา ธุรกิจการงานที่มัน ทำให้ปลอดโปร่งและเป็นกิจการงานที่ดีที่มีประโยชน์แท้จริงได้เราไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ แต่ละบุคคลต้องตัดสินใจเองใช่ไหมฮะ ก็แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีทางที่เราจะ พิจารณาแก้ไข แล้วก็ปรับไอ้พวกเรื่องของ โทษข้อเสียหายกับฝ่ายคุณความดีเนี่ยเรามีทาง แก้ไขปรับปรุงยักเยื้องได้เยอะไม่ใช่จะต้องไปคิดอยู่ชั้นเดียว มีแง่อะไรพอจะเห็นไหมฮะ เห็นนะฮะ ก็นี่เลยอย่างน้อยก็คือว่า เอาไอ้สถานการณ์นั้นมันดีหรือร้ายก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนี่ยอันนี้สำคัญนะ มันจะร้ายจะดีเราต้องหาทางทำให้เป็นประโยชน์ก็แม้แต่ชีวิตของเราเนี่ยเราไปเจอสถานการณ์ร้ายที่อย่างว่าชีวิตเราเองประสบทุกข์เนี่ยใช่ไหมประสบทุกข์ประสบปัญหาเราก็ต้องหาประโยชน์จากมันให้ได้ แล้วก็หาประโยชน์จากมันบางทีก็ได้มากด้วย อย่างน้อยเราไปทำธุรกิจไม่ดีเนี่ย เออเราก็ถือโอกาสเลยเลยในแง่ด้านหนึ่งไอ้เรื่องพฤติกรรม เราก็ อ้าวเราก็มีโอกาสใช้ธุรกิจการงานนั้นเป็นทาง หนึ่งก็เรียนรู้ เรียนรู้เข้าใจสังคมนี้เลยบางทีไปไอ้ธุรกิจที่กิจการที่ไม่ดีเนี่ย ทำให้เรารู้เข้าใจอะไรเรื่องราวกลไกในสังคมนี้ปัจจัยบางอย่างที่เราไม่อาจจะมีโอกาสเรียนรู้ในด้านอื่นเรากลับมีโอกาสเรียนรู้เราเข้าใจสังคมนี้ลึกซึ้งขึ้นเราเห็นทางแก้ปัญหาเพราะเราได้มามีประสบการณ์เรื่องไม่ดีนี่แหละ เราเวลาถ้าเกิดเรามีโอกาสดีเราได้เรียนรู้มาแล้วเราเห็นช่องทางแก้ปัญหาดีกว่าคนอื่นคนที่ไม่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้แพ้เราอีกใช่ไหม อ่าจริงไหมล่ะนะ ก็กลายเป็นว่าไอ้ที่การที่เรามา เกิดทำอะไรที่เราอาจจะไปเที่ยวเสียใจว่าเราเสียหายแต่กลายเป็นว่ามันกลับเป็นช่องดีให้เราทำประโยชน์ได้มากกว่าใช่ไหมเราก็ถือโอกาสเรียนรู้สิเราเข้าไปอยู่ในระบบนี้กิจการนี้เนี่ยเรารีบหาปัญญาแสวงหาความรู้วิเคราะห์แยกแยะเรียนรู้ได้เยอะเลยปัญญาพัฒนาใช่ไหมแล้วก็พัฒนาตัวเองในแง่จิตใจว่าปรับปรุงจิตใจให้มันดีว่าเรามาอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้มันมีโอกาสถูกล่อถูกดึงมีสิ่งล่อเร้าชักจูงไปในทางไม่ดีมาก เราต้องเข้มแข็งตั้งหลักไว้ให้ได้นะใจสู้ว่าเราจะต้องดำรง ตัวเองให้อยู่ในความดีให้ได้นะอันนี้ก็ฝึกความเข้มแข็งเราก็ได้อีกนะ และพฤติกรรมต่างๆเราก็ฝึกตัวเองให้มีความสันทัดจัดเจนในการสัมพันธ์กับผู้อื่นในการอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เราก็เก่งไปหมดในการพูดจาปราศัยอะไรต่างๆเราก็ใช้วิชาอาชีพการงานเนี่ยเป็นแหล่งพัฒนาตน แล้วการทำงานนี่ประโยชน์ที่ได้มากอย่างยิ่งก็คือการพัฒนาตัวเองการพัฒนาชีวิต อย่าให้ขาดไปขาดบางคนเนี่ยทำงานแล้วก็ งานเด็กงานเหนื่อยแล้วเลยไปทุกข์ซะอีก อ้าวถ้างานมันทุกข์มันยากถือโอกาสเลยเป็นแดนพัฒนาตนที่ดีเลยนะ ยิ่งงานยากงานลำบากเนี่ยนะถ้าคนรู้จักใช้แล้วพลิกกลับมาเป็นแดนพัฒนาชีวิตอย่างดีเลย เพราะปัญหา และเรื่องยากคือ เครื่องฝึกมนุษย์ที่ดีมาก อย่างที่เคยพูดบ่อยๆยิ่งยากยิ่งได้มากงานยากยิ่งได้ฝึกตนเองมาก ถ้างานมันง่าย ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดียวทำมันก็ผ่านไป โอ้ถ้าหากว่างานยากนี่กว่าเราจะผ่านนี่เราได้เยอะ แต่ใจเราต้องเตรียมให้ถูกนะถ้าใจเราเตรียมไม่ถูกเราก็เกิดความท้อถอยเกิดความฝืนใจเกิดความทุกข์แทนที่จะได้กลับไม่ได้ซ้ำเติมตัวเองเพราะนั้นพอเราเจองานยากเราต้องตั้งใจรับพลิกทันที เออดีแล้วเจอมันเอาละแต่เราจะได้ละทีนี้เนี่ย เราที่ก็นึกมองในแง่ที่ว่าเนี่ยนะ เอาแล้วพอใจเราตั้งรับปั๊บว่าเออดีแล้วเป็นโอกาสเราจะได้ฝึกตัวเองนะ สภาพจิตมันเปลี่ยนทันทีจากจิตที่มันท้อแท้ทุกข์ฝืนใจมันก็กลับเป็นว่าเออเราได้โอกาสจิตดีเลยนะ จิตดีและจิตดีตั้งรับสุขภาพจิตก็ดี พอใจมันดีอย่างนี้แล้วใจมันพร้อมมันก็เรียนรู้ได้ดีเลยปัญญามันก็มาสภาพจิตมันเป็นพวกฝ่ายจิตมันดีฝ่ายสมาธิมันมาปัญญามันก็เดินง่ายแต่ถ้าจิตมันไม่ดีแล้วปัญญามันก็ไม่เอาในเรียนรู้อะไรก็ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องตั้งใจรับให้พร้อม คืออย่างเงี้ยเราต้องเรียกว่า ทางธรรมะนี่ท่านสอนไว้ให้ปรับตัวเข้าสถานการณ์อะไรได้ทุกอย่างนะ เองแกมาดีมาร้ายข้าเอาได้หมดเหมือนกันต้องอย่างนี้นะแล้วเอาไปฝึกตัวเอง ฝึกตัวเองก็คือว่าเราเจอสถานการณ์อะไรเนี่ยดีร้ายเราปรับใจ รับมันได้ไหมเอาประโยชน์จากดันได้ไหมต้องได้หมดนะ พอเห็นไหมฮะ นะเห็นนะงั้นก็ไม่ต้องกลัวนะอย่างน้อยเราได้พัฒนาชีวิตของเราเนี่ย จากการทำงานเนี่ย งานการทุกอย่างอาชีพทุกอย่างนี่เป็นแดนพัฒนาคนอย่างดีเลย แต่ท่านก็ต้องมองช่องทางพัฒนาตัวเอง และเราเมื่อมองเห็นช่องทางเราก็ไปได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีช่องทางไม่มีจิตไม่มีปัญญามองเห็นมันก็ตื้อตันไปหมดเลยแล้วแทนที่จะได้ก็เสียเลย เนี่ยทีนี้มองเห็นแล้วไปได้หมดได้ทุกอย่าง อย่างที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ฝึกศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ ฝึกอะไรฝึกพฤติกรรมใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่ทักษะความจัดเจนในการกระทำต่างๆใช้มือใช้เท้า เนี่ย การที่จะรู้จัก ไปใช้พฤติกรรมเช่นการเดินการไปหาผู้คนอะไรต่างๆไปเจรจาไปพูดจาฝึกในการพูดพูดกับคนยังไงมันจะได้ผลอะไรต่างๆเนี่ย ต้องฝึกหมดแหละครับคนเราเนี่ย แล้วคนเราฝึกดีที่สุดก็จากอาชีพการงานฝึกไปเถอะ นะแล้วถ้าก็พูดในการรู้จักคบหาสัมพันธ์กับผู้คนทำไงการสัมพันธ์นั้นจะได้ผลดีแล้วก็ฝึกจิตใจของเราไปแล้วก็มีวินัยในตัวเองมีความเข้มแข็งมีความอดทน มีสติดีนะแล้วก็มีสมาธิอะไรต่างๆก็ฝึกจากงานเนี่ยได้มาก และที่ได้มากที่สุดก็ปัญญา นะคอยมองคอยสังเกตคอยจับคอยวิเคราะห์ ปัญญาได้เรื่อยเลย นะเพราะฉะนั้นคนที่เขาพัฒนาก็มาจากอย่างนี้แหละฮะ รู้จักเอาประโยชน์จากทุกสิ่งนะ ดีร้ายได้หมด